การทำเกษตรกรรมนะก็เป็นอาชีพหลักของคนไทยสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับแต่ในสมัยนี้การทำการเกษตรนั้นก็ไม่ได้เหนื่อยหรือว่ายุ่งยากเหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วเพราะว่าเกษตรกรนั้นได้นำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยพัฒนาเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ครับในเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับการเกษตรในยุคใหม่ถ้าหากว่าลูกหลานของเกษตรกรไทยได้เรียนรู้เรื่องราวของการเกษตรเหล่านี้ให้ครบวงจรก็น่าจะทำให้การเกษตรของไทยนั้นมีอนาคตที่สดใสขึ้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะไปชมเรื่องราวของยุวเกษตรสยามคูโบต้ากันโดยการสนับสนุนของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสคนพิการและผู้สูงอายุของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
การเกษตรกรรมถือเป็นอาชีพหลักของคนไทย เป็นอาชีพที่ต้องพลิกผืนแผ่นดิน เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทอง โดยผ่านกระบวนการที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย ใช้ทั้งแรงกายแรงใจ ตากแดดกรำฝน กว่าจะได้ผลผลิตที่ชุ่มชื่นใจ ภาวะปัจจุบัน แรงงานในภาคเกษตรนับว่าจะหายากและมีราคาแพง อีกทั้งในสถานการณ์ที่มีการแข่งขันสูงเช่นนี้ การผลิตที่มีต้นทุนต่ำ และผลผลิตที่มีคุณภาพจึงมีความสำคัญยิ่ง และการนำเครื่องจักรกลการเกษตรมาช่วยในกระบวนการผลิตจึงมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกษตรกรรุ่นใหม่ ค่ายยุวเกษตรกรจึงได้ถูกจัดขึ้นโดยบริษัทสยามคูโบต้าจำกัด และความช่วยเหลือของหน่วยงานราชการประจำจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร การศึกษานอกโรงเรียน และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของการเกษตรไทย และเพื่อส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความเข้าใจ ในการนำเครื่องจักรกลการเกษตรมาใช้ในการทำเกษตรอย่างถูกต้อง และยังช่วยส่งเสริมให้ยุวเกษตรกรที่เข้ารับการฝึกอบรมนำความรู้ที่ได้กลับไปเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง ครอบครัว และกระจายความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปสู่เพื่อนบ้าน อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างให้ยุวเกษตรกรเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกัน แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน และให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในอนาคต กว่าเด็กหนุ่มจากเมืองสุพรรณบุรีเหล่านี้จะได้เข้ามารับการฝึกอบรม จะต้องผ่านการคัดเลือกตามระเบียบที่กำหนด คือต้องมีอายุประมาณ 18-28 ปี มีความประพฤติดี และเป็นผู้ที่มีความรู้พื้นฐานในการใช้เครื่องยนต์ดีเซลเพื่อการเกษตร หรือรถไถเดินตาม เพื่อเป็นพื้นฐานในการเข้ารับการฝึกอบรมทางด้านเทคนิคต่อไป กิจกรรมในการฝึกอบรมครั้งนี้ คือการใช้งานอย่างถูกต้องและการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ การทำบัญชีชาวบ้าน การทัศนศึกษางานเกษตรกับเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จ รวมทั้งการเสริมสร้างความเป็นผู้นำให้กับยุวเกษตรกรที่มาเข้าค่ายอีกด้วย
ครับเนื่องจากว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เป็นธนาคารเฉพาะกิจซึ่ง รัฐบาลตั้งขึ้นมาเพื่อให้การสนับสนุน ในการประกอบอาชีพทางการเกษตรซึ่ง เกษตรกรเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนโยบายหลักๆของธนาคาร ที่เป็นเรื่องสำคัญก็มีอยู่ 2-3 ประการด้วยกันนะครับ คือ 1 เรื่องของการส่งเสริมการผลิต เราก็จะมีการให้สินเชื่อ โดยในรูปของเงินกู้นโยบายอย่างที่2ก็คือเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการตลาด เนื่องจากว่า เกษตรกร มีปัญหาในเรื่องผลิตผลมาตลอดนะครับเมื่อผลิตผลทางการเกษตรออกมาเนี่ยนะครับก็จะประสบปัญหาในราคา ในเรื่องของราคาตกต่ำ ทางธกส.ก็ได้มีบทบาทในเรื่องของ การรับจำนำผลิตผล เช่นการรับจำนำข้าวเปลือก นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างส่วนงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการ บรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตร ส่วนหนึ่งเรื่องของการสนับสนุน เยาวชนโดยเฉพาะ ลูกหลานของเกษตรกรลูกค้าเรานั้นครับเราก็มีกิจกรรมอยู่ หลายเรื่องด้วยกันนะครับเช่นมีทุนการศึกษา นะครับแล้วก็ มี ส่งเสริมให้ทำกิจกรรม นะครับอย่างเช่นที่บริษัทสยามคูโบต้าได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็นับว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ นอกจากที่จะเป็นการลด ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ของการประกอบอาชีพในครอบครัวแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับก็ผมก็เชื่อว่า ลูกของลูกค้า บางรายนี่อาจจะมีความสนอกสนใจเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะ เรียนรู้ จนถึงขั้นนำไปประกอบอาชีพได้นะก็เป็นการ เสริมรายได้ให้กับครอบครัวของลูกค้าผู้นั้นนะครับ ใน เวลาที่ล่วง มานะครับก็ คนก็จะไม่ค่อยชอบ อาชีพเกษตรนักนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ ต้องมีความลำบาก ยากแค้นมากนะครับ โดยหันไปสนใจประกอบอาชีพอื่นกัน ซึ่ง เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ว่า อาชีพเกษตรกรอาชีพเกษตรกรรมนี้เป็นอาชีพที่ เป็นอาชีพหลักของคนในประเทศนะฮะ ก็อยากจะให้เกษตรกรโดยเฉพาะลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยครับได้หันมาสนใจ ในเรื่องของการประกอบอาชีพทางการเกษตรนะครับซึ่งก็ การประกอบอาชีพในสมัยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ลำบากยากเย็นเหมือนกับสมัยก่อนนั้นนะครับเพราะเรามีการใช้เทคโนโลยี มีการใช้เครื่องมือเครื่องจักรทุ่นแรง นะครับเพียงแต่ว่ามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับก็สามารถที่จะ สร้างฐานะให้กับตนเองได้ เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆนะครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ได้ให้เยาวชนได้มี โอกาสเข้ามาศึกษา ทางด้านการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ ผมจะนำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ไปถ่ายทอด กับพี่น้อง พ่อแม่ที่อยู่ ที่หมู่บ้าน ซึ่ง ในการอบรมครั้งนี้ได้รู้จักเพื่อนมากมายทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งมาจากหลายอำเภอ ต่างหน้าต่างตาก็ทำให้เราได้รู้จักกับ เขามากยิ่งขึ้น
ผมได้มาเข้า โครงการ ค่ายยุวชนการเกษตร ของสยามคูโบต้าครั้งนี้ ทางธกส.สาขาอำเภอสองพี่น้อง ได้ส่งมาครับ มาเข้าโครงการครั้งนี้มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากครับ รู้สึกตื่นเต้นมาก <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ได้ความรู้มากมายครับได้ความรู้เยอะมาก ในการเข้าค่ายครั้งนี้แล้วก็ กลับไปคง ไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่บ้านนะครับ ว่ามาเข้าค่ายครั้งนี้ได้ความรู้ไปมาก ก็จะไปสอน ให้น้องๆเพื่อนๆ ตามความรู้เราที่ได้รับมา ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์เหลืองอรุณ มาจากอำเภอดอนเจดีย์ ได้มาเข้าร่วมโครงการสยามคูโบต้า ทางธกส.อำเภอดอนเจดีย์ส่งมาครับ เขาสอนเรื่องการซ่อมเครื่อง ผมได้นำเอาไปดูแลรักษา ที่บ้านครับ และเขาสอนเรื่องบัญชี ด้วยครับ ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ โครงการนี้ดี ขอบคุณครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะโครงการยุวเกษตรของสยามคูโบต้าเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมในหลายๆกิจกรรมที่บริษัททำขึ้นนะคะในส่วนของโครงการยุวเกษตรกรสยามคูโบต้าเนี่ย เราต้องบอกว่าบริษัทเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนนะคะทีนี้เนื่องจากบริษัทเราเนี่ยอยู่กับเกษตรกรอยู่กับชาวไร่ชาวนาเราก็เลยนึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะวางพื้นฐานให้ ลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสกับเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่จะนำมาช่วยเขาในการทำมาหากินในอนาคตได้นะคะเราก็เลยนึกถึงว่า เบื้องต้นนี้เราน่าจะเอาเด็กๆซึ่งเป็นลูกหลานของเกษตรกรโดยตรงเนี่ยมาให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ เครื่องยนต์เครื่องจักรกลการเกษตรนะคะทีนี้ เราก็คิดอีกว่าเอ๊ะถ้ามันให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลอย่างเดียวนี่มันคงไม่พอเพราะฉะนั้นในกิจกรรมในการทำค่าย